ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็จะเป็นการสัมมนาชี้แจงขั้นตอน และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน และการดำเนินการฝึกอบรมสำหรับหน่วยงานฝึกอบรมด้านพลังงานนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ท่านรองโสภณ มณีโชตินะคะ ได้เริ่มมาไว้ตั้งแต่แรกๆนะคะ เป็นการขึ้นทะเบียนหน่วยงานฝึกอบรมด้านพลังงานนะคะ
ครับก็ในเรื่องของการดำเนินการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในโรงงานอาคารควบคุมตามกฎหมาย สิ่งหนึ่งที่เห็นว่าผู้ที่เป็นกลไกหลักนะครับก็คือผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานก็ได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานมาเพื่อดำเนินการเรื่องนี้พอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีหลายโรงงานที่ไม่สามารถแต่งตั้งได้ ก็อันเนื่องมาจากข้อกำหนดหนึ่งบอกว่าจะต้องผ่านการอบรมนะในหลักสูตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ซึ่งหลักสูตรเหล่านี้จะเป็นตัวผลักดันชี้แนะให้ผู้รับผิดชอบสามารถไปดำเนินการในโรงงานการควบคุมได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงมีภาพด้วยนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ของงบประมาณมาทุกปีฮะในการมาจัดอบรมให้ปีหนึ่งประมาณ 25 ล้านบาท แต่เนื่องจากงบประมาณเนี่ยบางปีเราก็ได้บางปีเราก็ไม่ได้งบประมาณมา ผมก็เลยมองความต่อเนื่องว่ามันจะต่อเนื่องยังไง มันจะยั่งยืนยังไง ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงบทบาทของกพบในรูปแบบใหม่ นั่นคือมีหน้าที่ในการทำหลักสูตรให้มีประสิทธิภาพ แล้วส่วนเรื่องของการอบรมเนี่ยก็มอบหมายให้เอกชนนะครับไปทำซึ่งเราอาจจะเรียกเขาว่าหน่วยงานขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานอบรมกับเรานะครับแล้วก็เขาก็เอาหลักสูตรนี้ไปดำเนินการฝึกอบรม แล้วก็เก็บค่าใช้จ่าย อันนี้จะสามารถช่วยให้ทางภาครัฐลดงบประมาณในส่วนนี้ไปได้ รวมถึงทางโรงงานอาคารควบคุมก็สามารถส่งคนอบรมได้อย่างทันท่วงที มีผู้รับผิดชอบได้พลังงานได้ครบถ้วนตามกฎหมายด้วย
ค่ะได้จำนวนมากขึ้นค่ะ
นะครับ ซึ่งได้ช่วยกันผลักดันมาตลอด และก็เป็นรูปเป็นร่างจนกระทั่งมาถึงวันนี้ฮะที่เราสามารถชี้แจงและสามารถเปิดรับได้วันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะสำหรับหน่วยงานที่จะมาขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานฝึกอบรมอะค่ะท่านเรามีกลุ่มเป้าหมายหรือว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างคะที่จะสามารถมาขึ้นทะเบียนได้อะ
ก็ในตัวกลุ่มเป้าหมายที่จะมาขึ้นทะเบียนอบรมนะจริงๆแล้วเนี่ยเอาอย่างแรกเลยนะเราต้องการคนที่มีใจรักก่อนใจรักในการอบรม ใจรักในการพัฒนาคนก่อน แต่ว่าในรูปแบบหลักๆก็คือ1เป็นนิติบุคคลในทั่วไปนี่แหละนะครับมีผู้จัดการมีพนักงานนะฮะที่เรากำหนดคุณสมบัติไว้ ทีนี้สิ่งจำเป็นมากๆของหน่วยงานที่จะต้องมาขึ้นทะเบียนคือตัวคนที่มาเป็นวิทยากร หลักสูตรของเราดีดังนั้นการที่จะไปสู่การนำไปใช้ได้ดีมันก็ขึ้นอยู่คนนำเสนอนั่นคือวิทยากรนั่นเองงั้นกลุ่มเป้าหมายของเราชัดเจนนะครับวันนี้เราต้องการสร้างวิทยากรนะให้แพร่หลายมากขึ้นผ่านกระบวนการที่ต้องมาอยู่กับหน่วยงานขึ้นทะเบียนอบรม ซึ่งก็กำหนดชัดเจนแล้วครับว่าวิทยากรสามารถสังกัดได้แค่สังกัดเดียว หมายถึงอยู่กับบริษัทกอไก่ก็อยู่กับกอไก่อย่างเดียว ไม่สามารถไปอยู่ขอไข่ขอควายได้นะครับ ดังนั้นก็สามารถทำให้ทั้งหน่วยงานขึ้นทะเบียนเอง ทั้งตัววิทยากรเองก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาทั้งสองส่วน ก็จะทำให้หลักสูตรของเราที่พัฒนาอย่างดีนะถูกนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัววัดที่เรากำหนดไว้วัดว่าชัดเจนก็คือ 1 การทดสอบในเรื่องนี้ยังเป็นหน้าที่ของพพ.
ที่ต้องทดสอบนะครับ ดังนั้นการเรียนไปนะมาทดสอบนะครับ ตัววัดตัวหนึ่งก็คือหน่วยงานฝึกอบรมหน่วยไหนที่ทดสอบแล้วคนผ่านเยอะตัวที่หนึ่งนะนั่นก็แสดงว่ามีคุณภาพละ ตัวที่สองที่วัดคือหลังจากเรียนทดสอบผ่านแล้วเนี่ยกลับไปใช้ที่โรงงานนะครับกลุ่มสามารถไปทำงานได้ดี ตรงนี้ก็เป็นตัวบอกอย่างหนึ่งว่าเขาสามารถส่งผลว่าหน่วยงานขึ้นทะเบียนอบรมที่เป็นต้นทางเนี่ยสามารถทำงานได้ดีครับ
ค่ะสำหรับกำหนดระยะเวลาในการยื่นการขึ้นทะเบียนนี่ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างคะท่าน
ก็วันนี้วันแรกนะครับ วันนี้วันแรกถึงวันที่ 15 ธันวาส่วนช่องทางเนี่ยทำได้ 2 ช่องทางนะครับ ก็คือไปยื่นที่กพบที่คลอง 5 เลย
ค่ะ
กับทางเว็บไซต์นะครับที่เราประกาศไว้ครับ
ค่ะ ค่ะสองช่องทางนะคะขอขอบคุณท่านรองมากนะคะสำหรับโครงการดีๆโครงการขึ้นทะเบียนหน่วยงานฝึกอบรมด้านพลังงานค่ะ